สวัสดีครับผม วันนี้เรามาศึกษาการตั้งครอสเพื่อรักษาดอกลำโพงนะครับ ไม่ให้ขาดนะครับผมมีครอสอนาล็อก2 3 4 XL นะครับ เป็นครอส2ทาง 3 ทาง 4 ทางก็ได้นะครับ และก็ตัวหนึ่งเป็นครอสดิจิตอลรหัส 260 นะครับ วิธีการตั้งให้มัน match กับลำโพง วันนี้ผมมีลำโพงมาให้ดูตัวนี้ลำโพง sub bass 18 ความถี่ตัวนี้นะครับอยู่ที่ 30 เฮิรตซ์ถึง 1.8 นะครับตามตัวนี้ก็เป็น 15 นิ้ว ความถี่ของเขานะครับ 40 ถึง 2,000 เฮิรตซ์เหตุผลตรงไหนนะครับทำไมเราต้องดูความถี่ในการซื้อลำโพง จุดสำคัญในการตั้งเวลาเราตั้งเครื่องเสียงคือความถี่นะครับ ทีนี้มาดูการตั้งค่าคอร์สนะครับเรามีคอร์ส2ตัว เรามาดูนะครับแต่ละปุ่ม ปุ่มแรกเลยนะครับคือ gain นะครับ สัญญาณเข้านะครับ สัญญาณเข้านะครับให้ตั้งไปที่0นะครับ มาตรฐานคือ0นะครับ ปุ่มแรกคือตั้งเบสนะครับ เบสนะครับอนาล็อกตัวนี้ตั้งได้ตั้งแต่ 45 เฮิรตซ์นะครับ จนถึง 960 เฮิรตซ์นะครับ ส่วนมากเสียงเบสจะนุ่มนวลและก็เบสสะอาดนะครับ มันจะอยู่ไม่เกิน 120 เฮิรตซ์นะครับ 120 เฮิรตซ์บางคนบอกว่าตั้งไปเลย 140 นะมันก็จะมีเสียงนะเสียงกลางออกมานะครับ เอาไว้ที่ 120 นะครับ 120 หรือคนที่ชอบนุ่มนะครับ เบสล้วนๆนะครับ คือตั้งได้ตั้งแต่ 90 นะตั้งแต่ 45 ถึง 90 นะครับ เอาพูดของมันนะครับ เราจะปล่อยเสียงออกเท่าไหร่ ส่วนมากจะนิยมตั้งไว้ที่ -10 เดซิเบลนะครับ มาดูคอร์สดิจิตอล คอร์สดิจิตอลนี่ปรับง่ายกว่านะครับ ตัวสลูทนะครับ ทางซ้ายนะครับ ทางซ้ายมือนะครับ เดี๋ยวผมชี้ให้ดูนะครับ อันนี้คือค่าเบสนะครับ อันนี้คือค่ากลางแหลมนี่เป็นที่2ทาง ผมตั้งไว้2ทาง อันนี้คือค่าเบส ดูตัวต่ำนะครับ มันสามารถที่จะปรับได้ลงถึง 19 เฮิรตซ์นะครับ ตัวนี้ dbx สามารถที่จะเริ่มได้ตั้งแต่ 20 แต่เมื่อลำโพงของเรามันรับได้ตั้งแต่ 30 เราก็ไม่มีความจำเป็นที่จะใช้ 20 นะครับ เริ่มที่ 25 หรือเอาตามดอกลำโพงเลย สเปคลำโพงนะครับ เริ่มที่ 30 หรือเผื่อไว้หน่อยคือ10 29 ทีนี้เราก็มาดูหางมันนะครับ นี่ตั้งหางมันนะครับ ตอนนี้ผมตั้งไว้ที่ 96 นะครับ 96 ซึ่งมันยังรับได้อยู่นะครับ อันดับต่อไปนะครับเราก็จะมาพูดถึงการปรับเสียงกลางนะครับ ทีนี้ตัวที่2นี่คืออันนี้นะครับ Mid High นะครับคือการปรับเสียงกลางนะครับซูมให้เห็นชัดๆนะครับเสียงกลางนะครับตั้งแต่ 450 เฮิรตซ์สิ้นสุดที่ 9,600 เฮิรตซ์นะครับมองไม่ค่อยเห็นนะครับมันมืด ทีนี้การปรับให้เหมาะสมเราจะต้องดูที่ไหน มาดูที่ลำโพงเมื่อเราซื้อลำโพงตัวนี้ เราเห็นค่ามันนะครับpower 400 วัตต์นะครับแต่เมื่อเราซื้อลำโพงมาแล้วมันต้องดูนะครับสเปคของมันก็คือ 60 ถึง 4K นะครับ 60 ถึง 4,000 นะครับ 4,000 นะครับส่วนมากลำโพงเสียงกลางเนี่ยมาตรฐานอยู่ที่ 3,500 นะครับการปรับดอกกลางดอกนี้ปรับได้ถึง 4K นะครับต้องดูตัวเลขนะครับ 3.5 นะครับ 4K นะครับมา 3.5 แล้วก็จะมา 6 เลยนะครับ 3 6.8 เราต้องดูให้ดีนะครับอย่าปรับเกินนี้นะครับถ้าปรับเกินนี้เสียงแหลมมันผสมมากนะครับมันก็จะเป็นอันตรายนะครับเป็นอันตรายต่อดอกเหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วการควบคุมเสียงด้วย นี่นะครับมันก็จะมี volume ของมันนะครับ volume นี่ ก็เริ่มต้นจาก เบาๆนะครับ มาที่ลบ30นะครับ เริ่มต้นจากอัลฟานะครับค่อยๆเล่นขึ้นมานะครับที่ power amp นะครับทั้งเบสทั้งกลางนะครับ จะปรับไว้เต็มที่เลยนะครับให้มันขับของมันเต็มที่นะครับเราก็มาควบคุมพวกนี้เอานะครับแล้วก็ไปที่ควบคุมที่มิกเซอร์อีกทีหนึ่งนะครับมิกเซอร์เป็น master นะครับตัวนี้ ปรับมาตรฐานไว้แล้วก็ถ้าได้ที่แล้วก็หยุดเลยนะครับเรามาดู mix ดิจิตอลครับ ตัวนี้ผมเลือกเป็นช่อง3ทางเลยนะครับ1 2เป็น กลางแหลมเป็นเสียงแหลมนะครับ3 4เป็นเสียงกลางนะครับอันนี้เสียงกลางตัวนี้ ทีนี้เรามาตั้งเสียงกลางนะครับเสียงกลางนะครับ ก็คือช่วงที่ทึบเส้นทึบนี่นะครับเส้นทึบเราเริ่มต้นจากความถี่ที่มันรับได้เมื่อกี้คือ60 เฮิรตซ์นะครับ60 เฮิรตซ์แต่ตอนนี้เราตั้งไว้ที่125แล้วนะครับ เราตั้งหางมันอยู่ที่ 3.0 3.1 3.56 นะครับเนี่ย 3.56 นะครับมาตรฐานของเสียงก็จะประมาณนี้นะครับ หรือเราจะลดลงมาที่ถ้าเสียงมันแจ๊ดไปเราก็จะลดลงมาที่ 2.4 ประมาณนี้นะครับ 2.4 2.5 ตอนนี้เมื่อลำโพงท่านติดตั้งแล้วเรียบร้อยแล้ว ท่านก็ลองจูนดูนะครับ เสียงที่ท่านเสนาะหูนะครับ ส่วนความชันนะครับ ความชันของ slope เนี่ยตั้งไว้ที่ 24 นะครับค่า BM นะครับ ไว้ที่ 24 นะครับ มาตรฐาน ตัวนี้ก็มาที่ตั้งไว้ที่ 2.4 2.6 หรือจะตั้งไปเต็มที่ที่ลำโพงดอกลำโพงรับได้นะครับแต่ไม่ควรจะเต็ม 4 เลยนะครับ ควรจะลดลงมาสัก 50 นะครับ เอาไว้ที่ 3.5 นะครับ 3.5 นี่นะครับ มาตรฐานนี่นะครับ ความเหมาะสมของมันนะครับสุดท้ายนะครับเมื่อ low เสียง high นะครับ เสียง high คือเสียงแหลมนั่นเองนะครับ High output นะครับ High output เนี่ยนะครับ ไม่มีความถี่ควบคุมนะครับในคอร์สอนาล็อกนะครับ เราก็เริ่มตั้งระดับเสียงเลยนะครับ ตั้งแต่เดซิเบลนะครับ ไล่มาที่ 30 เดซิเบลไปจนถึงจะไปตั้งไว้ที่ 10 เดซิเบลนะครับจำไว้นะครับ ดูสเปคลำโพงก่อน แล้วค่อยมาปรับความถี่ โดยควบคุมไม่ให้เกินขีดความสามารถของลำโพงนะครับ ถ้าเกินขีดความสามารถลำโพงไปแล้ว เสียงมันก็จะลำโพงจะเกิดอันตรายต่อลำโพงนะครับ ทีนี้มาตาดูการตั้งเสียงแหลมคอร์สดิจิตอลกันบ้าง 1 กับ 2 นะครับ เสียงแหลมผมนี่ power 75 วัตต์ RMS นะ frequency range นี่ครับ อันนี้สำคัญ frequency range 3,500 ถึง 15,000 เราก็จะมาตั้งตัวนี้นะครับ 3,500 นั่นก็คือเราก็จะตั้งต่อจากเสียงกลางในเมื่อเสียงกลางของเรานะครับ เสียงกลางของเราตั้งไว้ที่ 3,500 นะครับ สูงสุด เสียงแหลมก็จะมาต่อจากเสียงกลางนะครับ ถ้าเกิดเอาแหลมสเปคของเรา 3,500 ไปตั้งอมกลางนะครับ เสียงเบสเสียงกลางมันจะเข้ามา ดูตัวล่างนะครับ ตัวล่างหมุนไปดูก่อนสิไปที่ 3.4 3.5 นี่ปรับได้ถึง 29K นะครับสำหรับลำโพงที่รองรับได้ถึง 19K นะครับ พูดผิด 19K เราไปเครื่องเสียงบ้านนอกเนี่ย เราจะไม่อยากให้มันดังอย่างเดียว เราจะให้ดังเพราะเราต้องปรับตามสเปคลำโพง แล้วก็ลำโพงเราจะไม่ขาดง่ายนะครับ จบการทำการจัดการความรู้ของเราวันนี้นะครับคือการตั้งค่าลำโพงตั้ง crossover ให้ match กับลำโพงนะครับ ให้ match กับลำโพง